ออกรถที่เจริญออโต้คาร์ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 999 บาท จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะฝนขอนำเสนอคันนี้เลยค่ะ Toyota yaris 1.2 นะคะ ปี 2014 นะ ไมล์น้อยด้วยนะคันนี้ สีแดงสีสดใส สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สวยๆเลย สีแดงขับโดดเด่นบนท้องถนนแน่นอน มาชมภายในอะค่ะ ภายในขอบประตูกิฟเลย ไมล์120,000ที่สำคัญนะคะ หน้าจอโอ้โห10 นิ้วด้วยมั้งคันนี้เจ้าของเขาติดมาให้เฉพาะหน้าจอก็คุ้มแล้วนะ ออกรถ 999 บาทมาออกมาขับยาริสได้เลยค่ะ นี่เจ้าของอ่ะใช้รถถนอมมากบอกได้เลยคันนี้นะคะ มาชมห้องโดยสารค่ะ ห้องโดยสารนะคะกิฟเลยหลังคาเลี่ยมเป็ด เป็นรถทรงแฮชแบ็ก5ประตูที่แบบว่าไปไหนนะคะ พับเบาะได้นะคะ พับเบาะได้ ลูกค้า สีแดงสุดถ้าไปไหนไกลๆนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะ เนี่ยค่ะ คว่ำได้นะคะเข็นของได้เยอะนะคะ โผล่ไปยันข้างหน้าเลยนะคะ มาชมห้องโดย ข้างๆคนขับค่ะ สวยมากนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เนี่ยดูได้เลยว่าเจ้าของเขารักรถหรือไม่รักรถดูดิเขาซื้อสติกเกอร์มาติดให้เลยนะคะ กลัวรถเป็นรอย ใครขึ้นก็ต้องแบบว่านิดนึงนะคะ รักเจ้าของรถก็ต้องรักรถเขาด้วย เรามาชมห้องเครื่องกันค่ะ ห้องเครื่องสีแดงนี่จะดูง่ายนะคะ นี่ มาตรฐานอยู่ครบเม็ดองเม็ดอาร์คฝากระโปรงเดิมสีแดงแดงยันในห้องเครื่องอะค่ะ สีแดงทั้งคันนะคะ สวยๆนะคะออกรถ999 บาท มาเอา Toyota yaris ปี 2014 ไปขับเล่นๆได้เลยนะคะ สามารถโทรติดต่อมาที่ 0890734489 และ 0899129270 และอีกช่องทางหนึ่งกดติดตามเพจเจริญออโต้คาร์ได้เลยค่ะ